สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ขาตั้ง Monopod YC ONION PINETA Pro ตัวนี้ครับผม โอเคครับผมอยู่กับตัว YC ONION PINETA Pro นะครับซึ่งเขาก็คือ Monopod นะครับเป็น Monopod น้องใหม่จาก YC ONION นะครับซึ่งทางเรานะครับ Advanced Photo System เนี่ยนำเข้ามานะครับสำหรับตัวนี้นะครับเขาสามารถที่จะตั้งขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับก็คือปรับระดับความสูงเนี่ยได้อย่างรวดเร็วก็คือแบบนี้บีบที่ตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวเบรกเหมือนเบรกจักรยานนะตรงนี้ข้างหลังนะครับแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้ก็สามารถที่จะ ยืดขึ้นสูงสุดแล้วก็หดลงได้อย่างรวดเร็วนะครับปรับระดับความสูงเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว หลักๆเนี่ยวัสดุอุปกรณ์ของเขาเป็น Carbon Fiber นะครับหลักๆประมาณนี้ โอเคครับสำหรับตัว YC ONION PINETA Pro ตัวนี้นะครับถามว่าเหมาะกับใครนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างภาพนะครับภาพนิ่งก็ได้กีฬาถ่ายนกอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆผมที่ถ่ายนกอะไรเงี้ยนะก็ตื่นเต้นกับตัวนี้อยู่เยอะพอสมควรนะครับด้วยความที่เขาสามารถที่จะพกพาได้ง่ายนะครับเป็นขาตั้ง Monopod ใช้พื้นที่น้อยแบบนี้นะครับก็คือสามารถที่จะยกไปได้ง่ายๆแล้วก็ยืดหดได้ง่ายๆสำหรับสายภาพนิ่งเนี่ยก็ชื่นชอบเหมือนกันนะครับสายวิดีโอได้ไหมสายวิดีโองานแต่งสายวิดีโอ interview อะไรเงี้ยฮะอยากจะยกเปลี่ยนที่บ่อยๆใช้พื้นที่น้อยๆปกติอาจจะคุมกล้องอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะอยู่จับอยู่ประมาณนี้แล้วก็ประคองเขาไปด้วยนิดหน่อยแบบนี้ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันสายวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายวิดีโองานแต่งสายวิดีโอ งานพิธีนะครับอีเวนต์ทั้งหลายแหล่ก็สามารถที่จะใช้งานตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วนะครับปรับตำแหน่งได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับแล้วก็ตัวหัวของเขาเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของหัว fluid ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะกับสายวิดีโอแน่ๆนะครับแล้วก็อะไรอีกนะครับ เหมาะกับใครอีกจริงๆก็ได้ทั้งหมดนะทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับขาตั้ง Monopod เหมาะสำหรับคนที่ อยากจะพกพาย้ายที่บ่อยๆนะครับยกไปง่ายๆแล้วก็ใช้พื้นที่ในการกางน้อยแล้วก็ที่สำคัญสามารถยืดหดปรับขนาดได้รวดเร็วนี่ครับก็คือจุดเด่นของเจ้าตัว PINETA Pro ตัวนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆก่อนที่จะไป ใช้ให้ดูนะครับว่าเขาใช้งานยังไงนะครับหลักๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกเมื่อสักครู่นะครับว่าตัว ขาเขาเองเนี่ยนะครับตัวท่อนนี้จะเป็นในส่วนของ Carbon Fiber นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของยางเพื่อที่จะทำให้เราจับได้ง่ายขึ้นนะครับเป็น grip ยาง grip มือจับนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของน้ำหนักเขานิดนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนของ PINETA Pro ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว Monopod อย่างเดียวเนี่ยจะหนักอยู่ที่ 1.78 นะครับ เป็นขาคาร์บอนแบบนี้นะครับ ส่วนตัวฐานนะครับตัวนี้นะครับจะหนักอยู่ที่ 726 นะครับ 726 กรัมนะครับ ตัวหัวของเขาเนี่ยนะครับ FH60 นะครับ หนักอยู่ที่ 850 กรัมนะครับ น้ำหนักรวมๆกันเนี่ยอยู่ที่เป๊ะๆเลยก็คือ 3,356 กรัมนะครับ จะไม่รวมตัวกล้องนะประมาณนี้นะครับ เฉพาะตัวขาเนี่ยขา monopod เนี่ยรับน้ำหนักได้สูงสุดที่ 10 กิโลนะครับ ส่วนตัวหัวเนี่ยนะครับรับน้ำหนักได้ที่ 6 กิโลกรัมนั่นเองครับผม โอเคครับสำหรับเจ้าตัว YC ONION ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันทีละจุดเลยนะครับ ว่าเขาเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวขาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมาพร้อมชุดกับตัวข้างล่างนะตัว stand ของเขานะครับ แต่ว่าส่วนหัวเนี่ยจริงๆถ้าสมมติว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะซื้อชุดที่เป็นเฉพาะขาก็ได้นะครับ แล้วหัวเนี่ยก็ไปใช้อาจจะไปใช้หัวบอลหรือว่าหัวอะไรก็แล้วแต่แบบที่งานของคุณที่ใช้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นชุดของเขาก็จะมีชุดที่เป็นหัว FH 60 ตัวนี้นะครับ เป็นหัววิดีโอ fluid นะครับ fluid คืออะไรนะครับ ก็คือหัวน้ำมันนะครับ พูดง่ายๆก็คือเวลาที่ เราปรับอะไรเงี้ยนะครับ เขาจะค่อยๆปรับแบบนุ่มนวลนะครับ เราสามารถที่จะปรับหนืดปรับอะไรเงี้ยได้ แล้วเวลาที่เราปรับ tilt down นะครับ tilt up อะไรเงี้ยจะนุ่มนวลรวมไปถึงไม่ใช่แค่ tilt down tilt up นะครับ ถ้าเราจะ pan ซ้าย pan ขวาก็มีความนุ่มนวลเหมือนกันแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าหัวน้ำมันนะครับแบบนี้แต่ว่าจริงๆ ทุกวันนี้อาจจะไม่ได้ใช้น้ำมันอาจจะใช้เทคโนโลยีอื่นแล้วนะครับ แต่ว่าประมาณนั้นเขาเรียกว่าหัว fluid นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของเพจเขานิดนึงแล้วกันนะครับ เวลาที่เราจะเอาเพจออกเนี่ยนะครับ ก็คือหมุนตัวนี้ออกนะครับ แบบนี้ สามารถที่จะเอาเพจออกได้จากการจับตรงนี้นะครับ บีบตรงนี้เข้าไปแล้วดึงออกแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเอาตัวเพจออกมาได้แบบนี้เลย แล้วก็เวลาที่ใส่เนี่ยนะครับ ก็ หมุนเข้ากับตัว กล้องด้วยเหรียญนะครับ ด้วยเหรียญบาทหรือเป็นหกเหลี่ยมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เวลาที่ใส่ก็คือใส่จากด้านหลังเข้ามาแบบนี้นะครับลูดเข้ามาเขาจะมีด้านที่บอกนะครับ ว่าด้านไหนก็คือเป็นด้านหน้านะครับ ข้างบนเนี้ยมันจะมีบอกนะครับ ให้มาตรงกับด้านบนของตรงนี้นี่ เสียบเข้าไปได้เลยแบบนี้ครับผม ทีนี้ก็คืออยู่แล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของ safety นะครับ ก็คือแบบนี้ก็คือจะคาไว้แบบนี้นะครับ ไม่หลุดออกไปข้างหน้า และข้างหลังก็ไม่หลุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มี safety นะ โอเค แล้วก็เราก็จะทำการล็อกเขาด้วยการหมุนตัวด้านข้างตรงนี้ นี่นะครับ ก็คือหมุนแบบนี้ ถ้าสมมติว่ามันหมุนสุดเราสามารถที่จะยกไอ้ตัวนี้ออกได้ เพื่อที่จะปรับมุมแล้วก็หมุน ทีนี้ด้านข้าง ของเขาจะมีในส่วนของตัวด้ามจับนะครับ สามารถที่จะถอดออกได้ แบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวเกลียวที่เป็นฟันปลาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมั่นคงมากกว่านะครับแล้วก็หมุนออกแล้วก็สามารถที่จะหมุนออกมาเพื่อที่จะไปปรับใส่กับอีกด้านหนึ่งได้โดยที่ถ้าหมุนออกสุดแบบนี้นะครับ หมุนออกไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับสามารถที่จะมาใส่ด้านนี้ได้เช่นเดียวกันแบบนี้นะครับ แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ว่าคุณถนัดข้างไหนนะบางคนถนัดซ้ายถนัดขวาอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนด้ามจับตรงนี้ ให้อยู่ในที่ที่ เราถนัดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาแบบนี้ สามารถหมุนในตัวนี้ได้ด้วยนะครับจะหงายขึ้นหรือว่าคว่ำลงก็ได้แบบนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมขยับขึ้นหน่อยแล้วกันแบบนี้ครับผม วึบ โอเค ได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับในนี้นะครับตรงหัวบอลเนี่ยนะครับจะมีระดับน้ำบอกไว้ตรงนี้ด้วยนะครับว่า คุณตั้งขาตั้งตรงแล้วหรือยังนะครับ แล้วก็ตรงข้างๆระดับน้ำเนี่ยจะมีในส่วนของตัวลูกบิดตัวนี้นะครับบิดตรงนี้ไปเพื่อที่จะทำการล็อกแกนแผนได้นะครับ เปิดออกหมุนแกนแผนได้แบบนี้นะครับซ้ายขวาได้ถ้าล็อกก็คือหมุนให้แน่นล็อกได้อันนี้ก็คือยกได้เหมือนกันนะครับ ยกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ทางด้านนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะหมุนไปให้ดูด้านนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีตัว กลับด้านแป๊บหนึ่ง โอเคกลับมาละ <laughs> จะมีตรงนี้เหมือนกันนะครับตรงตัวลูกบิดตัวนี้เพื่อที่จะล็อกในส่วนของแกนชิว ก็คือ tilt up tilt down จากตรงนี้นะครับแบบนี้ได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับถ้าอยากจะให้มันอยู่นิ่งๆก็ล็อก แค่นี้หมุนปึ๊กอยู่แล้วนะครับผมไอ้พวกรูพวกนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอาใส่อุปกรณ์เสริมได้เช่นเดียวกันนะครับอยากจะติดนั่นติดนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นรู1/4นะครับผม ทีนี้หัวบอลถอดได้ไหมนะครับสามารถที่จะถอดได้แน่นอนนะครับเพราะว่า เขา มีขายแยกใช่ไหมก็คือสามารถที่จะหมุนถอดออกได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับถ้ามีกล้องอยู่แบบนี้ก็อาจจะน่ากลัวนิดหน่อย แต่ว่าถอดออกได้มันก็จะประมาณนี้นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสกรูที่เป็น double นะครับก็คือข้างในเนี่ยเป็น1/4นะครับข้างนอกเนี่ยเป็น3/8นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้กับหัวบอลได้ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับมาตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าจะใส่หัวบอลอะไรก็สามารถใส่เข้าไปแล้วก็หมุนได้เลยนะจ๊ะ แบบนี้ครับ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับผมโอเคครับไล่ลงมาที่ตัว ด้ามจับตัวนี้นะครับนอกจากที่เขาสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับซ้ายขวาได้เขาก็ยังสามารถที่จะหมุน ออกมาเพื่อที่จะทำให้เขายาวขึ้นได้นะครับแบบนี้นะครับเพื่อการจับที่ถนัดมากยิ่งขึ้นนะครับปรับขนาด อันนี้นิดหน่อย บึงบังแบบนี้ แบบนี้สามารถที่จะปรับขนาดได้หรือ อยากจะหดก็สามารถที่จะทำได้แบบนี้เลยครับผม แล้วก็ล็อกจากตรงนี้ด้ามจับก็มีโฟมนะครับเป็น โฟมแน่นๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะทำการหมุนได้เหมือนกัน ปึ๊บแบบนี้นะครับผม โอเค ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไล่ลงมา ตรงนี้นะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าสามารถที่จะกดได้กดได้คืออะไรนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องปลดล็อกเขาก่อนนะครับเมื่อเราปลดล็อกแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะดึงเขาได้ออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปใส่กับฐานข้างล่างเดี๋ยวผมทำให้ดูทีนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะล็อกเขานะครับกลัวว่ามือไปโดนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถที่จะหมุนตรงนี้เพื่อทำการล็อกเขาได้แบบนี้เราจะไม่สามารถที่จะบีบแล้วดึงเขาออกได้เลยเพราะเราล็อกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับถ้าอยากจะให้ดึงออกก็แบบนี้ดึงออกได้ แล้วทำยังไงต่อผมอาจจะต้องให้พี่ปาล์มช่วยถือกล้องอันหนึ่ง แล้วผมจะสามารถดึงตัวนี้ออกได้เหมือนกัน แล้วเอาตัวนี้ มาใส่ตรงนี้ แบบนี้ได้เพื่อปรับเปลี่ยนมุมนะครับ โอเค แล้วเรากลับไปอยู่สภาพเดิมแป๊บหนึ่ง จริงๆผมสามารถใช้งานด้วยตัวเองนะครับก็คือวางไว้กับพื้นได้เลย โอเคประกอบร่างครับ เรียบร้อยนี่นะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว เบรกจักรยานตรงนี้นะครับ <laughs> เบรกจักรยานตรงนี้เวลาที่เรากำเข้าไปเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะทำการเพิ่มหรือลดความสูงได้แบบนี้นะครับก็คือกำเข้าไปปุ๊บ ลดความสูง แบบนี้ หรือ ดึงขึ้นเพื่อที่จะให้เขาสูงขึ้นแบบนี้ได้นะครับปรับระดับความสูงได้จากการกำตรงนี้แค่อันเดียวนะครับอยากให้อยู่ตรงไหนก็ปล่อยอยากให้อยู่ตรงไหนก็ปล่อยสูงสุดปล่อยแบบนี้นะครับสามารถที่จะทำงานได้รวดเร็วมากนะครับอันนี้เรียกว่าหลายคนน่าจะเลิฟนะครับแล้วก็ อีกเรื่องนะครับก็คือตรงนี้ก็สามารถที่จะทำการล็อกได้เหมือนกันนะครับเผื่อแบบไปโดนแล้วมันจะร่วงอะไรเงี้ยใช่ไหมเราสามารถที่จะทำการล็อกได้จากตรงนี้ปึ๊กนะครับตรงเขี้ยวด้านนี้ล็อกได้ล็อกเสร็จปุ๊บ ต่อให้เราไปโดนนะครับก็จะไม่มีการร่วงลงไปข้างล่างแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะมีตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของรู 1/4 นะครับ20 นิ้วนะครับโดยที่เป็น 1/4 อารี่ก็คือจะมีรูข้างๆนะครับแบบตรงนี้เพื่อที่เวลาที่เราใส่อุปกรณ์เสริมจอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะได้ไม่ทำการหมุนนะประมาณนี้นะครับปกติบางทีถ้าใส่แค่รูนี้บางทีมันจะหมุนนะฮะเพราะฉะนั้นมี รูข้างๆตรงนี้ของ 1/4 อารี่ด้วยนะครับ ซึ่งมีให้ถึง2ฝั่งด้วยกันนะครับนี่ตัวด้ามจับตรงนี้นะครับจริงๆก็จะมีในส่วนของยางด้วยนะครับเป็นยางที่ทำให้รู้สึกแบบนุ่มมือจับง่ายนะครับตรงนี้ก็เป็นยางเหมือนกันเป็นกริปมือจับนะครับตรงนี้สามารถที่จะใส่ในส่วนของพวกสาย คล้องได้นะครับใส่สายคล้องแล้วก็ใส่สอดข้อมืออะไรเงี้ยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมทีนี้มาดูที่ข้างล่างกันต่อครับว่าทำอะไรได้บ้างครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเมื่อกี้ที่ทำให้ดูแล้วนะครับคือสามารถที่จะบีบ2อันนี้นะครับเพื่อที่จะทำการถอดได้นะครับแบบนี้นะครับนี่เลยนะฮะก็คือถอดแล้วเอาหัวข้างบนนะครับมาใส่ได้เสียบเข้าไปเหมือนเดิมครับง่ายๆเข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เหยียบตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการเอียงในส่วนของขา Monopod แบบนี้ได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ได้นะฮะเอียงแบบนี้ถ้าเราอยากให้เขาล็อกอยู่ตรงกลางก็เหยียบเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ดันมาไว้ตรงกลางแบบนี้เขาก็จะอยู่แบบนี้อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะครับสำหรับความปลอดภัยนะเวลาที่เราใช้ขาตั้ง Monopod แบบนี้ปกติผมจะชอบเหยียบไว้แบบนี้เพื่อไม่ให้เขาแบบเทลงไปอ่ะปั้งลงไปอะไรเงี้ยนะครับเผื่อมีใครกระแทกหรือว่าเราเองเนี่ยแหละบางทีเพราะน้ำหนักอะไรเงี้ยมันไม่ได้มั่นคงเท่าพวก tripod นะแต่ว่าก็มั่นคงประมาณนึงเพราะฉะนั้นผมก็จะเหยียบตรงนี้ไว้ด้วยหน่อยนึงนะครับ โอเคทีนี้ตรงส่วนนี้ครับคือเขาสามารถที่จะทำการ ปรับหนืดหรือว่าล็อกในส่วนของตัวขาได้นะครับเวลาเมื่อกี้ที่เราทำใช่ไหมเราสามารถที่จะเอียงได้แบบนี้ใช่ไหมทีนี้เราสามารถที่จะหมุนตัวนี้นะครับเพื่อปรับหนืดไอ้ส่วนนี้ได้นะครับตอนนี้คือถ้าผมหมุนมาทางนี้คือปล่อยเลยก็คือโล่งเลยสบายๆเลยแบบนี้เลยนะครับถ้าผม ดันกลับมาทางด้านนี้ปุ๊บมันจะเริ่มหนืดขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเราเอาในส่วนของหัวบอลข้างบนเนี่ยมาใส่ข้างล่างเนี่ยคือสามารถที่จะล็อกปรับระดับน้ำได้เลยนะครับตรงนี้ส่วนนี้นะครับประมาณนี้ก็สามารถที่จะทำการล็อกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ทีนี้นะครับก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมบีบลงมาก่อนดีกว่า นะครับแบบนี้ นะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือตัวขาของเขาเนี่ยนะครับคือเขาสามารถที่จะทำการปรับองศาขาได้นะครับก็คือสมมุติว่าถ้าเราอยากจะให้ตัวขาเนี่ยสูงขึ้นอีกหน่อยนึงก็คือกดลงไปแค่นี้นะครับ3ด้าน ให้มีเสียงดังแก๊กแล้วก็ตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวองศาขาเนี่ยก็จะมีการปรับได้อีก1องศานะครับเพราะฉะนั้นตัว Monopod เนี่ยก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึงประมาณนี้แล้วก็ถ้าจะทำการให้กลับมาที่เดิมนะครับก็คือ อันดับแรกก็คือต้องล็อกไอ้นี่ก่อน โอเค แล้วก็ทำการ ดันตรงนี้ไปหน่อยนึงแล้วก็เอานี้ลงครับแล้วก็กดอันนี้ลงหน่อยนึง แล้วก็ดันขึ้นแบบนี้นะครับผมเหมือนกันฝั่งนี้ถ้าง่ายสุดก็คือยกขาขึ้นมาเลยแล้วก็กดลงปุ๊บแบบนี้ ได้แล้วนะครับผมด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดันลงหน่อยกดนิดนึง ดันขึ้นเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ปรับองศาในส่วนของ ขาตั้งได้แล้วครับผม โอเคประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานนะครับ โอเคครับมาพูดถึงความสูงเขานิดนึงแล้วกันนะครับว่าเขาสูงได้ขนาดไหนนะครับจริงๆต้องแบ่งเป็น3ท่อนนะครับก็คือท่อนแรกก็คือในส่วนของขานะครับตัวที่เป็นตัวนี้นะครับ ตอนนี้ถ้ากางแบบนี้นะครับกางแบบเตี้ยสุดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่17เซนตัวขา Monopod ตัวนี้จะสูงที่158เซนนะครับให้ทีมตัดต่อนะครับไปบวกกันให้เอาเองนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยครับตัว หัวจะอยู่ที่ 15.25 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมกันความสูงเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมทีนี้ถ้าผมทำการกางข้างล่างนะครับให้สูงขึ้นอีกนะครับก็คือ อันนี้นะครับก็คือป๊อกลงไป1ป๊อกแบบนี้นะครับ นี่คือแบบที่สูงที่สุดที่ Monopod ตัวนี้จะทำได้นะครับรวมกับหัวบอลนี้ไม่ใช่หัวบอลรวมกับหัว fluid นี้แล้วก็ตัวขาตัวนี้นะครับความสูงจะเท่านี้นะครับ ตัวขาเนี่ยจะเพิ่มเป็น26เซนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเอา17ออกไปเปลี่ยนเป็นเลข26นะครับเพราะฉะนั้นความสูงก็จะตามที่ทีมตัดต่อบวกให้นะครับผม ประมาณนี้สำหรับการรีวิวหรือว่าแนะนำสินค้าตัว YC ONION PINETA Pro Monopod ตัวนี้นะครับโอเคครับถ้าใครสนใจนะครับก็คือสามารถที่จะติดต่อมาได้ทุกช่องทางของ Advanced Photo System นะครับไม่ว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์นี้นะครับหรือเว็บไซต์หรือว่าทางเพจ Facebook ของเราก็ได้นี่สำหรับใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดถูกใจให้กับ Advanced Photo System ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับบาย เวลาพับเก็บเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับก็คือบีบตรงนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็เอาไว้ด้านบนแบบนี้นะครับปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ ปึ๊บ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 แบบนี้นะครับผมก็จะได้ประมาณเท่านี้แล้วก็ใส่เข้าไปในกระเป๋าของเขานะครับตัวนี้ในชุดเนี่ยก็จะมีกระเป๋าแถมมาให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้กระเป๋าเนี่ยเปิดได้หลายทางนะครับด้านหนึ่งก็คือด้านนี้นะครับสามารถเปิดจากด้านบนแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะเปิดแบบ จนสุดเลยก็ได้แต่ว่าแบบนี้มันง่ายดีนะครับสำหรับผมนะก็ใส่ไปแบบนี้นะครับแล้วก็ ปิด รูดเก็บ แบบนี้ได้เลยครับผมแล้วก็สามารถพกพาไปถ่ายงานไปอะไรแบบนี้ได้เลยครับผม นี่ครับ โอเค ตอนแรกว่าจะเดินอะไรขี้เกียจ